งานประจำที่ผมทำนะครับเป็นงานที่ต้องแข่งกับเวลาครับต้องทำงานบางครั้งดึกๆ หรือว่าวันหยุดก็ต้องทำงาน เราก็อยากจะมีเวลาเที่ยวเวลากับครอบครัวบ้าง ก็เลยอยากจะหางานสักงานที่ให้รายได้แล้วก็เวลาไปพร้อมๆกัน ก่อนที่จะมาทำธุรกิจประกันวินาศภัยนะครับเราสองคนไม่มีความรู้เลย ไม่มีความรู้แม้กระทั่งพรบคืออะไรรถทุกคันต้องต่อภาษีเรายังไม่รู้เลย มาเรียนใหม่ก็เนี่ยครับเฮียศรีกรุงก็ไปจัดงานที่ชลบุรีก็ได้มีโอกาสได้เข้าไปศึกษาเรียนรู้กับเฮียศรีกรุงครับความสำเร็จของผมผมคิดว่าผมประสบความสำเร็จตั้งแต่มีรายได้เดือนละแสนต่อเดือนแล้ว แต่ตอนนี้นะครับมันเกินมันเกินสิ่งที่ผมตั้งเป้าไว้ เพราะว่าผมมีรายได้เดือนละมากกว่า สี่แสนต่อเดือนมาหลายปีแล้ว ใน สอง ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมโฟกัสเรื่องครอบครัวนะครับแต่นะครับรายได้ผมไม่เคยลดเลยนะครับในขณะเดียวกันนะครับจะมีทีมงานเพิ่มขึ้นทุกวันนะครับสองปีที่ผ่านมาเนี่ยผมมีทีมงานเพิ่มขึ้นเกือบ หมื่น คนนะครับแล้วก็ยอดขายเติบโตอย่างต่อเนื่องครับธุรกิจของเรามันคือการสร้างผู้นำเราก็สร้างผู้นำที่เป็นเหมือนเราคิดเหมือนเรา เราก็สะสมคนเหล่านี้เข้ามาอยู่ในทีมงานเรา แล้วพอทีมงานเติบโตสักวันหนึ่งเราก็เติบโตไปพร้อมกับธุรกิจนั่นเอง เราอยากจะให้ทุกคนนะครับมาทำธุรกิจนี้อย่างจริงจัง แล้วก็เติบโตไปพร้อมๆกันกับบริษัทศรีกรุงโบรกเกอร์ครับ ถ้าผมทำได้คุณก็ทำได้